ผัดปลาผสมเนะาะปลาปีกเหลืองเอาใส่ไปใส่มองมาได้เนาะเอาขีอวเอาเก็บออกใส่เกลือผันด่างน้ำสะอาดเนาะแล้วก็มาใส่เกลือปลาปีกเหลืองปลาซิกปลาเนาะนะใส่เกลือไว้ประมาณชั่วโมงหนึงนะ่งเนาะแล้วเขาจึงล้างออกสะอาดแล้วตั้มไปเน,ะนาะทิมัดใส่กระป๋า xe về xe muông nâng nó xe nằm cưa mà nếu có gì mà lạng em vẫn sợ ạt đang nằm cửa ốp nó nằm cửa nó เั็นห้เอาบูด่บบรรางขี้มันทองมันสะอาดมันเหม็นเหม็นเน่าเนาะบูเป็นผสมเลยมัน,นสีเออเน่าด่างสะอาดเออด่างเร็วเนาะเนาะ ลางแล้วก็มาใส่เกลืออีกเอ้ยจะบ่ให้เข็มหลายพอประมาณใส่เปนนัวผงสุรสน้อยนึงตามใจมักเอาเครื่องหอมลงบาดนี้อ้าวเข็มหลายบ่หอมกระเทียมเนาะใส่หลายแฮงดีหอมใส่สิเจซาวใส้เกลือให้หอมเข้าเนาะ นีโดยห,หอมเขาในเนื้อปลาไมดแห้งไปได้หดแห้งมันบวบแล้วก็เอาเขาใส่แล้วก็เอาเขาเนี้วจุบหนามเนาะมาขันใส่เขาหนึ่งเนาะเขาหนึ่งซุกเขาเนี้ยนห่ะขันขันขัน เขาเนี้ยวหอมยังหยับใส่ถองเวลาเขาออกมาจืนเรือกินมันสีหอมเนาะนี่คือกระปุกเขาสิมาใส่เนาะใส่ดักอัดเจ็บๆสามกระปุก

ประมาณสามวันสีいい่ว no? ันก็กินได้เนาะเป็นละเข้ามาดมมันมันสมอืมพอดีสามกบสามกระตุกหน่อยโอเคไปปิดฝ้าไปแน่นยานแมงวันยานนั่นนันเขาขีใส่นาะอัดเลยดีเจ็บ เออแน่นตึบเลยเนาะ <S <S เออไว้ใช่ไป <S <S ไมตู้่มาไว้ในตูน้่ะ่งโอเคตามสีวันหาวันกินไหนเนะเาะแล้วคลิปนี้เลยเขาไปก่อนเนาะมีเมนูมีการปรุงอาหารอะไรใหม่ๆสิม,มาแนะนำอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไคร์ให้เอาใส่ในเด้อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป